ส่วนเหตุการณ์นี้ต้องชมด้วยตาเวลาเราซื้อของออนไลน์บางครั้งบางครามันก็เป็นมันก็ไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคิดฮะรอบนี้ซื้อชุดไทยออนไลน์กลายเป็นเรื่องช็อต feel
ทำไมอ่ะ
จะไม่ให้ช็อตได้ไงเดี๋ยวนะชุดไทยก็สวยดี
อุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่ามันคุ้นๆนะ
เออ
ทำไมเหรอฮะ
มันใช่ที่อยู่ตามต้นไทรต้นตานีไหมคะ
ไปถวาย
อ๋อ
งงเลยงานนี้ชุดไทยตั้งใจจะซื้อชุดไทยเพื่อจะไปงานคอนเสิร์ต เอ็น ซี ที Dream เป็นอะไรนะบอยแบนด์เหรอบอยแบนด์ของเกาหลีเขาจะมีคิวจะมาแสดงที่บ้านเราประเทศไทยเนี่ยสิบถึงสิบสอง
เออ
มีนาคมนี่คงเป็นติ่งก็ซื้อชุดไทยเอ้ยเดี๋ยวนะต้องใส่ชุดไทยด้วยเหรอไม่รู้เขานัดกันยังไง
อืม
เออ
อยากใส่ชุดไทยไปงานที่เกาหลีที่เกาหลีจะมาแสดงเนี่ยเพื่อให้เกาหลีได้เห็นชัดๆไปแปลมาจัดไว้หนึ่งหนึ่งที่เลยฮะจัดเอาไว้หนึ่งชุดแต่พอชุดมาส่งถึงบ้านตั้งใจจะเอามาลองสวมซะก่อนงัดตรงนู้นงัดตรงนี้งัดจนมือพังอะ
อืม
อ๋อ
ชุดมันก็ไม่ออกมาแปลว่าอะไรแปลว่าชุดเขาทากาวเรียบเชียบเรียบร้อยเลย
มันใส่ไม่ได้
อืม
เพราะนี่คือชุดถวายเจ้าพ่อเจ้าแม่
เอาไว้แก้บนอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเดียวเลยเท่านั้นก็เลย้กลายเป็นเรื่องตกอกตกใจกลายเป็นเรื่องช็อต
โอ
feel ที่เกิดขึ้นนะฮะงานนี้หลายคนเลยบอกว่าถ้าหากอยากจะซื้อของต้องดูกันให้ดีๆเพราะอาจจะกลายเป็นว่าชุดที่ว่านี้คนใส่ไม่ได้ให้เจ้าพ่อเจ้าแม่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับบางท่านเลยบอกว่ากูก็ดูไปกลัวไปหลอนไปกับงานนี้นะฮะ
โอ้โหก็ไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะสั่งมา
ช็อตจริงๆ
เพื่อเอาไปถวายนะเอ๊ะหรือว่าเจ้าแม่ท่านเรียกหา
เออ เฮ้ยเป็นไปตามที่คิดเลย
อืม
เออเอาไปถวายก่อนแล้วอาจจะแบบได้แบบรางวัลผู้โชคดีขึ้นไปกับศิลปินเกาหลี
ใหญ่ๆแล้วคราวนี้ตั๋วที่เราซื้อเนี่ยจากข้างหลังเนี่ยมาข้างหน้าเลย
นี่พยายามช่วยเต็มที่แล้วนะคะ
อืม
พระเวลาอยู่ที่วัดเนี่ยท่านมารวมตัวกันก็มักจะเป็นทำวัดเช้าทำวัดเย็นหรือไม่ก็ฉันร่วมกันฉันเพลใช่ไหมคะคุณผู้ชมแต่ครั้งนี้ท่านมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายหน้าห้านหมอลำค่ะ
ฮะ
ต่อ ตั้งสติ เสียร้อยอยู่มาโดนปีนาวันนี้ หลวงพ่อ พระนี่แหละนะ เพิ่นมาเอาบุญ ที่ โอ๊ยข้ากินพี่ปอบ
โอ้ยวงหมอลำเขาก็เล่นกันม่วนซื่นหลาย
เฮ้ยคนเขาก็ตกใจหันไปดูบ่อยเหลือเกินนะ
โอ้คนที่อยู่ด้านหน้าก็ขำพอหันไปขำปุ๊บ <laughs> เฮ้ยเราขำแรงไม่ได้
อุ้ยเกรงใจพระบ้างนี่เฮ้ย
เออต้องเกรงใจพระไงหันไปมองปุ๊บท่านก็หัวโยกหัวสั่นหัวคลอนอยู่เหมือนกันนะคะบางรูปนะก็ขำตัวโยกตัวโยนเลยคุณผู้ชมคลิปนี้เอามาโพสต์ไว้บอกว่าพระสงฆ์มารวมตัวกันหน้าห้านหมอลำโดยไม่ได้นัดหมายสาธุพร้อมกับติดแฮชแท็กหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์
ใช่ฮะ
อืม
หมอลำไม่ได้ผิดอะไรเลยงานนี้ดิฉันบอกเอาไว้เลยนะคะพระสงฆ์เกือบสามสิบรูปที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ด้านหลังน่ะมีคนถึงขั้นถามเลยว่าผู้จ่ายเงินจ้างก็ไม่รู้จักตักเตือนไม่รู้จักห้ามนะหรือมีใครเขาตั้งใจจัดให้พระท่านชมหมอลำหรือเปล่าเอ๊ะพระดูหมอลำได้ปะ
ใช่ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ มหรสพ
เออ
เอาจริงแค่ศีลแปดยังไม่ได้เลยใช่ป่ะเออที่ดูเรื่องของงาน
อืม
อืม
รื่นเริงจะไปร้องเพลงจะไปร่วมงานหรือว่านี่คือการฝึกบำเพ็ญเพียรให้ท่านนั่งนิ่งๆ
ไม่หวั่นไหว
ไม่หวั่นไหว
ต่อเสียงหมอลำต่อแบบบรรดาแดนเซอร์เด้ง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 
เออ ใครจะขำแค่ไหนท่านก็ไม่หวั่นไหวแบบนี้หรือเปล่า
อ๋อ
ดิฉันก็เป็นคนพุทธและมองโลกในแง่ดีมากนะคะบางคนก็บอกว่าให้ท่านดูไปเถอะดีกว่าท่านไปสันเขื่อนนะ
อืม
เอาพูดงั้นก็ถูกแหละ
โอ้ เออก็ต้องยอมอะนะคะเออบางคนก็บอกว่าท่านลุกขึ้นเต้นปะครับอย่าว่านะเจ้าภาพนั่นแหละเออที่เป็นการจัดให้แบบนี้บางคนก็บอกนั่งกันเป็นบอยแบนด์เลยชุดเดียวกันหมดเลยนะคะ
อืม
เออมันเป็นเรื่องของความเหมาะสมจริงๆนะ
อืม
อ่า
ครับ
แล้วถามว่าผิดพระธรรมวินัยไหมเอาจริงตามศีลมันก็ไม่ได้อยู่เนาะ
มันก็ผิดแหละ เออ ก็ดูมหรสพไม่ได้ไง
ค่ะ